สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะครับ วันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ ARK T ศูนย์ เจ็ด TH PVX นะครับ น้องๆคนไหนสนใจเข้าเล่นก็ทัก Facebook มาได้นะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าเล่นเซิร์ฟ ก็ให้กด Play ARK เลยนะครับ ข้างบนนะครับ ก็เข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ก็ให้กดข้างล่างนะครับ อย่ากดข้างบนนะครับ ดู จุดขาวๆวิ่งอยู่นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า T ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะครับ ก็จะขึ้นชื่อเซิร์ฟขึ้นมานะครับ พิมพ์เลยนะครับ T นะครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ โอ้ย เลขศูนย์หาย นี่นะครับก็จะมี เซิร์ฟขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ ก็กดใส่รหัสเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้า ของในเกมแล้วนะครับ ก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เห็นรหัสเรากดเข้ามาก็ถ้าไม่ทักมาขอของก็จะไม่ได้ของแจกนะครับ นี่ครับก็เข้ามาสู่หน้าตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างแรกก็ให้ เข้าไปฟาร์มหาที่สร้างบ้านรอเลยนะครับ สร้างบ้านไม้บ้านหินอะไรรอเลยก็ได้นะครับ สร้างให้วางบล็อกให้มันขึ้นสองชั้นนะครับ ให้วางตู้เซฟได้นะครับ แอดมินก็จะ ว่าไปแจกของนะครับ ของที่จะแจกก็มี สัตว์เริ่มต้นก็จะมีนกอาเจนกับนกปากแหลมนะครับ เดี๋ยวขอปรับ เช้านิดนึงนะครับ ตอนนี้มันกำลังมืดอยู่ นี่นะครับ สัตว์เริ่มต้นที่เซิร์ฟของจะแจกก็คือ นกอาเจนกับนกปากแหลมนะครับ ก็ให้ผู้เล่นเริ่มต้นเข้ามาหาที่สร้างบ้านนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆหาที่สร้างบ้านดีๆก่อนนะครับ บางคนนี่เข้ามาเล่นก็เกิดตรงไหนก็จะสร้างบ้านอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็จะไม่ได้ทำเลดีนะครับ สุดท้ายก็จะเปลี่ยนที่สร้างบ้านก็ขนของยากนะครับ ที่สำคัญก็อย่าไปสร้างบ้านติดกันเยอะนะครับ จะมีปัญหากันทีหลังนะครับ นี่นะครับก็จะแจกนกอาเจนแล้วของ ของในนกก็จะแจกประมาณนี้นะครับก็จะมีพวกชุดเกราะนะครับ แล้วของฟาร์มพวกนี้นะครับพวกหน้าไม้ดาบอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีตู้เซฟหนึ่งอันนะครับ นกก็เลือกเอาได้เลยนะว่าจะเอานกอาเจนหรือว่านกปากแหลมนะครับเป็นนก dungeon ทั้งสองเลยนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาแล้วสร้างบ้านเรียบร้อยแล้วก็ ทัก Facebook มาบอกบอกชื่อตัวละครแล้วก็ ให้สร้างบ้านรอนะครับ ฟาร์มสร้างบ้านไม้บ้านหินอะไรก็ได้นะครับให้มันวางตู้เซฟได้นะครับ แล้วก็ ชื่อชื่อตัวละครของเรานี่เรากดรูปกระเป๋าเข้าไปนะครับ ชื่อตัวละครที่เราตั้งเข้ามาหน้าเกมตอนแรกนะครับตัวนี้นะครับมันก็จะอยู่ข้างบนนี้นะครับชื่อตัวละครของเรานะครับ นี่นะครับก็เลเวล เลเวลก็จะอัพให้หนึ่งร้อยเลยนะครับให้ไปอัพเรื่องเอา stat เองนะครับเลเวลมันก็จะขึ้นหนึ่งร้อยนะครับ ชื่อก็อยู่ข้างบนนี้นะครับ เมื่อสร้างบ้านหินอะไรเรียบร้อยแล้วก็ทักมาบอกเลยนะว่าชื่อตัวละครอะไร แล้วก็แอดมินก็จะว้าไปแจกของให้นะครับโดยให้เลือกนกอาเจนแล้วก็นกปากแหลมนะครับ นี่นะครับแล้วก็ตอนนี้สมมติว่ามีน้องๆสร้างบ้านเสร็จแล้วทักบอกชื่อตัวละครในแชทมาเรียบร้อยนะครับแอดมินก็จะว้าไปแจกของแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ สมมติว่ามี เด็กใหม่มาทักมาขอของแอดมินแล้วนะครับ ตอนนี้เด็กใหม่ก็สร้างบ้านเรียบร้อยนะครับแอดมินก็จะว้าไปหานะว่า ชื่ออะไรนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น ที โอ เอ็ม นะครับ ว้าไปแล้วนะครับ ที่สำคัญก็ให้อยู่นอกบ้านรอนะครับอยู่ที่บ้านนะครับไม่ต้องวิ่งไปไหนนะครับ นี่นะครับก็จะมาเจอแล้วนะครับ ที โอ เอ็ม นะครับ เมื่อแอดมินมาแล้วก็ ให้อยู่ตรงข้างๆบ้านรอเลยนะครับ แอดมินก็กระโดดลงมาแล้วนะครับแล้วก็ให้กดเคมเอานกนะครับ แอดมินก็จะ เรียกว่า กดอันเคมนกให้นะครับให้กดตรงรูปหัวกะโหลกนกนะครับตรงข้างมุมนี้เห็นไหมครับ กดกดเข้าไปนะมันก็จะมีเครื่องหมายเคมนะครับ เราก็กดเคมนะครับมันก็จะเป็นสัตว์ของเรานะครับ แล้วก็ให้ผู้เล่นเปิดในตัวนกนะครับก็จะมีพวกตู้เซฟอะไรนะครับให้เอาไปวางในบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ผู้เล่นก็เก็บตู้เซฟเข้ามาในตัวนะครับ แล้วก็วิ่งไปในบ้านที่สร้างขึ้นมานะครับ ให้สร้างเป็นสองบล็อกขึ้นข้างบนนะครับ มันก็จะวางตู้เซฟได้นะครับ จำไว้นะครับให้ฟาร์มสร้างบ้านไม้รอนะครับ สร้างรูปแบบไหนก็ได้นะครับไม่มีกฎเกณฑ์บอกนะครับ นี่นะครับ เมื่อวางตู้เซฟเสร็จนะครับ ก็ให้ปลดล็อกตู้เซฟ การปลดล็อกตู้เซฟก็ ให้กดมุม มุมซ้ายนะครับ แล้วก็จะมีรูปสามขีดขึ้นมานะครับ แล้วก็กดให้มันขึ้นคำว่าล็อก ถ้าขึ้นคำว่าล็อกแสดงว่าปลดล็อกแล้วนะครับ เมื่อถ้าทุกคนผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้ก็จะไปเปลี่ยนภาษานะครับ ภาษาตัวนี้นะครับให้เป็น ถ้าเราไม่เปลี่ยนภาษาก็จะภาษามันจะบั๊กนะครับ เมื่อปลดล็อกตู้เซฟเสร็จแล้วแอดมินก็ จะเปิดตู้เซฟได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แอดมินก็จะใส่ของแป๊บหนึ่งนะครับ ของก็จะมีเหล็กอยู่ สองหมื่น ซีเมนต์ สองหมื่น ของอย่างอื่นก็อย่างละหมื่นสองหมื่นไปนะครับ เพื่อแจกให้เอาไว้ตั้งตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะแจกให้ดูคร่าวๆนะครับ เหล็กกับซีเมนต์ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ของอย่างอื่นก็อย่างละหน่อยนะครับ ของที่แจกในตู้ก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับ พวกกดอะไรเดี๋ยวถ้าทักมาขอเล่นแอดมินก็จะให้นะครับ เมื่อแอดมินแจกของเสร็จก็ให้ล็อกตู้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ล็อกตู้ก็ เดี๋ยวถ้าผู้เล่นในเซิร์ฟมาเห็นก็จะขโมยของในตู้กันนะครับ แต่สำหรับคนที่สร้างบ้านเอาไว้ในบ้านนี่ก็คงปลอดภัยไประดับหนึ่งนะครับ เมื่อถ้าล็อกตู้เสร็จแอดมินก็จะเปิดตู้เซฟไม่ได้แล้วนะครับ คนในเซิร์ฟก็จะเปิดไม่ได้นอกจากคนในเผ่านะครับ ที่สำคัญก็ผู้เล่นใหม่นะครับ อย่าไปรับคนเข้าเผ่านะครับ หรือว่าไปกดเข้าเผ่ามั่วนะครับ ถ้าที่ไม่มี Facebook ที่ติดต่อคุยกันได้ก็อย่า อย่าไปกดรับเข้าเผ่าใครนะครับ เพราะมันจะมีเด็กบางคนที่มันเกรียนนะครับ ที่ชอบรับเข้าเผ่าแล้วเตะเอาของนะครับ จำไว้นะครับ ถ้าเวลาไปยืนใกล้ใครมันทุกคนส่วนใหญ่มันจะ ดึงเข้าเผ่านะครับ อย่ากดรับนะครับ อันนี้ก็แจกของเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้อัพบ้านสร้างบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ผู้เล่นใหม่ก็ได้อัพเป็นพื้นเหล็กแล้วนะครับ เหล็ก ส่วนใหญ่ก็จะให้ประมาณ สองหมื่น แล้วก็ให้คราฟพวกเตาหลอมเหล็กอะไรก่อนนะครับ เพื่อเราไปฟาร์มเหล็กมาเผาจะได้ จะเรียกว่า จะได้เผาอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าเราใช้เตาหินมันจะหลอมละหลอมหลอมช้านะครับ ลิ้นพันกันแล้วนะครับ น้องฟิล์มหายไปแล้วนี่ สร้างบ้านเสร็จยังเด็กใหม่
เด็กใหม่ด้วย
นี่นะครับก็
โนเด็กใหม่ครับโน
เมื่อ แอดมินแจกของเสร็จก็เริ่มฟาร์มเริ่มสร้างบ้านเลยนะครับ เอาละครับวันนี้ก็มาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ ดูวิธีการรับของจากแอดมินจะทำยังไงบ้างนะครับที่สำคัญก็คือให้ทักแชทแล้วก็ สร้างตัวละครนะครับแล้วก็ทักมาบอกชื่อตัวละครมานะครับ แอดมินก็จะมาวับแจกของให้แบบนี้นะครับบางครั้งก็ จะจะใช้เวลาตอบแชทหนึ่งนะเพราะ คนมันทักแชทมาเยอะมากเลยนะครับ ต้องทยอยตอบนะครับ บางครั้งแอดมินบางช่วงเวลาก็จะไม่ว่างแจกนะครับเดี๋ยวถ้าว่างแจกก็จะทยอยตอบรับแจกของให้ทุกคนนะครับคนที่ยังไม่ได้ของที่กลับเข้ามาเล่นก็ทักมาขอของได้นะครับ บางครั้งแชทใน Messenger มันก็จะเลื่อนลงไปข้างล่างจะไม่เห็นนะครับ เพราะคน ทักแชทมาเยอะมากเลยนะครับ เอาละครับวันนี้ก็มาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ ARK T ศูนย์ เจ็ด TH PVX แค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาผมลงคลิปใหม่ๆก็รับการแจ้งเตือนทันทีนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ